ใครที่กำลังมองหาการลดหย่อนภาษีด้วย ETAX งบ 30,000 บาท และเป็นเลนส์ progressive ต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะมี่จะมาแนะนำเลนส์ progressive 5 แบรนด์ซึ่งเป็นรุ่นรองท็อปนะคะ และที่สำคัญออกแบบปรับสีได้ด้วยค่ะ แบรนด์แรกเลยนะคะ คือแบรนด์ Essilor ค่ะ Physio 3.0 Transition 1.50 Index นะคะ ตัวนี้ค่ะจะอยู่ที่ประมาณ 31,500 บาทค่ะ ซึ่ง GG นะคะมีส่วนลดให้เพิ่มอีก 10%ค่ะ 2 นะคะคือรุ่น Balance Sensity 2 Index 1.50 นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 28,200 บาท ไม่รวมส่วนลดอีก 10%ค่ะ 3 นะคะ เป็นเลนส์ของ Nikon ค่ะ ชื่อว่า Presio Power Transition Gen 8 ตัวเนี้ยได้ Index 1.60 เลยนะ ก็คือย่อบาง 1.60 ค่ะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 29,700 บาท ไม่รวมส่วนลดอีก 10%ตัวที่ 4 นะคะ เป็นค่ายของ ZEISS ค่ะ ZEISS Smart Light Pure Photo Fusion X นะคะ 1.50 Index ตัวนี้อยู่ที่ 27,000 บาทนะคะ ก็ยังไม่รวมส่วนลดอีก 10%และตัวสุดท้ายนะคะคือตัวของ Rodenstock ค่ะ Progressive Big Norm All Round V นะคะ 1.50 Index ตัวนี้นะคะอยู่ที่ 28,200 บาท ไม่รวมส่วนลดอีก 10%ค่ะ ทางร้านนะคะมีส่วนลดให้เพิ่มอีก 10%ด้วยนะ เพราะฉะนั้นราคานั้นนะคะก็คือลดไปอีก 10%เลยค่ะกำลังมองหาร้านแว่นเพื่อออก ETAX นะคะ ในงบประมาณ 30,000 บาทก็มาที่ GG Vision Center ได้เลยค่ะ